ทฤษฎีทางเมตาบอกนะครับว่าถ้าเรานะครับ อยากจะเป็นอะไรนะครับ เราอย่าไปใส่ใจหรืออย่าเห็นภาพ ในสิ่งที่เราเป็นปัจจุบันนะครับ ให้เราไปสนใจนะครับและเห็นภาพในสิ่งที่เราอยากได้นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราต้องการนะครับ และก็จดจ่ออยู่กับมันให้มีความสุขแล้วว่าเสมือนหนึ่งว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราจิตเราจดจ่ออยู่กับมัน มันก็จะผูกพันเหตุการณ์ที่ทำให้เราอยู่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเรายังอยู่กับมันตรงนั้นเนี่ยภาพแห่งความคิดกับภาพปัจจุบันมันจะเป็นภาพเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคตอย่างวันนี้นะครับ เราอยากสร้างรายได้จากการทำอสังหาเนี่ยเดือนละ 500,000 บาทนะครับ ให้เราจดจ่ออยู่กับภาพอย่างนั้นนะครับ นึกถึงนะฮะ รายได้ที่จะเกิดขึ้นจากการขายอสังหาไม่ว่าจะเป็นนายหน้าหรือการทำที่ดินหรือการทำบ้านเช่าหรือการทำที่พักแบบพูลวิลล่าต่างๆนะฮะให้เราจดจ่ออยู่กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าว่าวันนี้เนี่ยนะฮะ เราอยากจะสร้างรายได้เดือนละหลายแสนบาทจากตรงนั้นนะครับ ให้เราเห็นภาพซ้ำๆซ้ำๆและให้เรามีความสุขว่า สิ่งนั้นเนี่ยกำลังเกิดขึ้นอยู่นะฮะแล้วเราจดจำภาพอย่างนั้นไป เสมอๆทำทุกเช้ากลางวันเย็นหรือเท่าที่มีโอกาสนะครับ ภาพเหตุการณ์ที่เราต้องการมันจะค่อยๆแน่นในใจนะครับ อันนี้คือทางควอนตัมเขาบอกแบบนั้นนะฮะถ้าเราจดจ่ออยู่กับภาพไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆเหนี่ยวนำ ให้สิ่งที่เราอยากได้ค่อยๆปรากฏขึ้นในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับเราเป็นอะไรก็ช่างไม่สำคัญนะฮะแต่ถ้าเรามีภาพในอนาคตที่เป็นภาพที่เราต้องการและอยู่กับเขาเสมอๆถ้าความเชื่อมั่นเรามากขนาดไหนไม่นานนะครับ สิ่งที่เราอยากให้เป็นนะครับ ก็จะไปปรากฏตัวในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ให้อยู่กับภาพที่เราอยากจะเป็นบ่อยๆ ซ้ำๆด้วยความเชื่อมั่นว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายชีวิตเราก็จะเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายเหมือนที่เราเชื่อเช่นกันครับ ไม่เชื่อลองดูนะครับ ติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ในสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่าหรือช่อง YouTube โค้ชโจสอนพูลวิลล่า หรือช่อง TikTok ชื่อเดียวกันนะครับโค้ชโจสอนพูลวิลล่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ